สวัสดีค่ะ วันนี้โยคะง่ายๆ by เพื่อนเก๋เพื่อนเชอวันนี้เราสัญจรมาที่ไหนเชอรี่
เป็นทางตรงเอกชัย70นะคะเป็นบ้านของคุณอรุณศรีค่ะแล้วก็วันนี้เราได้รับแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะคะคุณน้ำฝนนะคะชาเทพพนมค่ะโอเคเจสีเคยเล่นมาก่อนไหมคะ
ไม่เคย
ไม่เคยเจฝน
เคยมาบ้างค่ะ
โปแล้วโปแล้วโปแล้ว
โอ้โปรค่ะเมื่อกี้ลองทำให้ดูแล้ว
<laughs> ตกใจ วันนี้เราจะทำท่าอะไรคะเพื่อนเก๋
วันนี้จะเป็นโยคะก็ง่ายๆตามชื่อเนาะเป็นโยคะเพื่อกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันค่ะ
ค่ะก็คือพวกการพวกฝุ่นเนอะที่ฝุ่นเยอะแล้วก็จะกระตุ้นพวกไวรัสเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าร่างกายเราแข็งแรงเนี่ยโรคอะไรก็จะ
โรคภัยไข้เจ็บก็หนีหาย
หนีหายโอเคค่ะขออนุญาตประจำแมทเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อไม่การเสียเวลาเนาะค่ะ
เราจะเป็นท่านอนก่อนเลยเนาะ
นี้ ถ้านอนก่อนท่านอนก่อนค่ะเดี๋ยวเชลี่จะเดินไปเดินมานะคะทำด้วยเดินไปเดินมาด้วย
เอาศีรษะไปทางไหนดีคะเชอรี่ด้านนี้เลยแล้วกันเนาะ
ก็วงกลมกันไปเลยค่ะ
อ๋อโอเค เหรอเอออ๋อได้อย่างนี้ก็ได้
ไม่เจฝนต้องไปด้านนู้นเจสีต้องไปแล้วเจสีไปด้านนู้น
ได้โอเคค่ะ
นอนลงไป
โอเคไหมอย่างนี้
ไม่รู้อะเอาเหอะตามนั้นนะนอนกันไป4
โอเคได้เออ
3 4คนเนี่ยโอเคค่ะจากนั้นนะโอเคเราจะเริ่มยกหายใจก่อนนะคะอันนี้จะเป็นท่าสวัสนะจริงๆแล้วจะเป็นท่าสุดท้ายโดยที่เราจะหงายฝ่ามือขึ้นก่อนนะคะอ้าขาค่ะกางขาเท่าสะโพกของเรานะคะปล่อยผ่อนไหล่ตามสบายนะคะสามารถหลับตาได้อย่าตึงคอนะคะ
อ่า อ่า
โอเคค่ะ ก็คือเราสามารถทำสมาธิเริ่มต้นจากท่านี้ก่อนได้นะคะเป็นสวัสนะหนึ่งนะคะจากนั้นค่ะเราจะเริ่มเอาเท้าค่ะชิดติดกันค่ะ เพื่อนเก๋เลยค่ะ
อ่า
ยกค่ะ
หายใจเข้านะคะมือยังแนบลำตัวอยู่นะคะหายใจเข้าค่อยๆเราเกร็งท้องน้อยนะคะ ค่อยๆยกขาทั้งสองข้างติดกันเลยนะคะ
ลืมตาขึ้นได้เลยนะคะ
ค่ะ
เราสามารถคว่ำฝ่ามือลงเลยค่ะ
กระ ดกฝ่าเท้าด้วยนะคะ
คว่ำฝ่ามือแล้วก็กระดกปลายเท้านะคะการกระดกอันนี้เขาเรียกกระดก
กระดกฝ่าเท้า ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
การกระดกปลายเท้าจะทำให้ช่วงแฮมสตริงแล้วก็ขาด้านหลัง
ตรงนี้ค่ะ
เรา active
ค่ะ
จะได้เป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อขาทุกส่วนค่ะ ท้องเราเกร็งไว้ตลอดนะคะเราจะรู้สึกว่าเรา ขาด้านในขาด้านนอกได้ออกกำลังกายหมด
เห็นไหมคะรู้สึกยังไงบ้างคะ สั่นเก่งนะคะครั้งแรกไม่เป็นไรเรายกได้เท่าที่ได้เพราะว่าเราไม่ต้องการให้เรายกก้นนะก้นยังติดอยู่ที่พื้นนะคะ
ค่ะ ยกขึ้นตั้งฉากได้ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะจากนั้นเราจะลดขาขวาลงค่ะขาซ้ายลงค่ะลดขาซ้ายลงค่ะราบที่พื้นนะลดขาซ้ายลงราบที่พื้นแล้วเราจะขาซ้ายกระดกไว้นะคะปลายเท้าซ้ายกระดกไว้ดึงเข่าค่ะงอเข่าขวา สองข้างค่ะมือจับสองข้างที่ตรงหน้าแข้งค่ะหน้าแข้ง จากนั้นก็ดึงค่ะหายใจเข้าค่ะ หายใจออกดึงค่ะดึงเข่าเข้าหาอกค่ะดึงเข่าเข้าหาอก ปลายตาตาประมาณมองไปที่ข้างล่างนะคะเหลือปลายตาไปข้างหน้า
คอ ยืดคอให้ยาวๆนะคะ
ยืดคอให้ยาวๆเนาะ
อยู่ตรงนี้ประมาณสัก3 ลมค่ะ
หายใจเข้าอีกทีนะ 3 ช่วงที่เราหายใจเข้าค่ะให้ดึงเข่าก็หาอกนะคะแล้วก็หายใจออกก็ดึงอีกทีหนึ่งด้วยค่ะ แล้วก็พยายามผ่อนไหล่นะคะไม่เกร็งไหล่ไม่เกร็งไหล่ค่ะ
เราจะได้นว ดช่วงท้องเราด้วยเนาะเชอรี่
ผ่อน ใช้ขาซ้ายให้ active ไว้นะคะก็คือกระดกปลายเท้าค่ะกระดกปลายเท้ากระดกปลายเท้าไว้นะคะ
ค่ะ
โอเคสามเลยปล่อยค่ะ เอาวางลงค่ะ จากนั้นก็เราจะทำอีกข้างหนึ่งเลยไหมหรือว่าทำข้างทีละข้างไป
อีกข้างหนึ่งกันก็ได้ค่ะอีกข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่งค่ะยกค่ะวางขาขวาค่ะ แล้วก็กอดเข่าค่ะกอดเข่าเข้าหาอกค่ะ
ตั้งเข่า
โอเคอ๋อเมื่อกี้เพื่อนเก๋เราลืมหมุนนะ
ใช่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะโอเค
เดี๋ยวเราหมุนจากข้างนี้เลยเชอรี่
โอเค
อยู่ตรงนี้3ลมค่ะ
สามลมนะคะ ขาข้างนี้ไม่ต้องกระดกก็ได้ขาที่เรากอดไว้ไม่ต้องกระดกเราแค่กระดก active ข้างหน้าปล่อยตามสบายอย่าเกร็งค่ะเจสีอย่าเกร็งผ่อนไหล่นะคะ ลืมตาค่ะ การฝึกโยคะเราต้องลืมตากดตาไปหา ข้อเท้าหมายถึงปลายตาไปหาพัดข้อเท้านะคะถ้าทำไม่ได้มองเพดานค่ะถ้าเรารู้สึกเกร็งคอเกินไปเรามองเพดานอ่ะโอเคปล่อยค่ะ เราจะหมุนอ่ะเมื่อกี้เราลืมหมุนเนาะเพื่อนเอามากอดเข่าขวามาอีกทีขอโทษค่ะ
เราก็หมุน เอากอดเข่าขวาค่ะ
เราก็หมุน ปลายเท้าเป็นวงกลมค่ะหมุนปลายสามรอบ
ค่ะ
หมุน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 อ่ะแล้วก็หมุนกลับ 3 รอบค่ะ
หมุนกลับ
ขาซ้ายอย่าลืม active นะคะ
ค่ะ
โอเคทีนี้เปลี่ยนมาเป็นหมุนเข่า
หมุนเข่า
เอามือซ้ายค่ะจับกดนี้ไว้
หน้าขา
หน้าขาไว้เพราะว่าหน้าขามันกันรอยไงกันรอยอ่ะโอเค
ค่ะ ฝ่าเท้าด้านซ้ายยัง active ตั้งฉากอยู่นะคะ
ตั้งฉากอยู่นะคะโอเคหมุนค่ะหมุนเข่าค่ะหมุนเข่าหมุนเข่าเป็นวงกลมนะคะ3รอบ
ค่ะ
จากนั้นค่ะหมุนกลับค่ะหมุนกลับ3รอบพยายามเปิดเหมือนเราแบบเปิดเข่านะคะโอเค
โอ้เปิดเข่าแต่ว่า
ดังแกลบแกลบดัง
ศอกเราแกร็บแกร็บแกร็บ
แกลบแกลบจากนั้นเราก็จะดึงเข่าเนาะยืดขาตรงค่ะยืดเข่าตรง เข่าตรงขา
ค่ะค่ะค่ะ
ขวาตรงค่ะ แล้วก็เอามือกดไว้นะมือซ้ายกดขาต้นขาไว้นะคะเอานิ้วค่ะ3นิ้ว
ค่ะ ถ้าเราไม่ถึงเราสามารถงอเข่าก่อนได้นะคะ
โป้ง ได้โป้งชี้กลางจับไปที่ปลายอ่ะ อย่างนี้เราเกี่ยวอย่างนี้ไม่เราเกี่ยวอย่างนี้ อย่างนี้ เอานิ้วโอเค จับไว้แล้วดึง
ค่ะหายใจเข้ายืดขึ้นค่ะ
ขาตั้งตรงได้ตรงนะคะ ยืดขึ้นยืดหายใจยืดดึงพยายามดึงเข่าถ้าไม่ได้ก็ งอไว้
ค่ะ
ตึงไหมคะ พยายามเอาตามองไปที่ปลายสะดือไปที่เท้าไม่ต้องยกหัวไม่ต้องยกหัวไม่ต้องยกหัว โอเค แล้วก็ยกค่ะหายใจเข้ายกตัวขึ้นหายใจเข้ายกตัวขึ้นค่ะ
ค่ะ เรายกตัวขึ้นแล้วมือเราก็ดึง
ยกหัวขึ้น
ขาตรงๆลงมา
ตรงลงมา
วันหนึ่งหน้าผากเราจะชิด
ถ้าไม่ได้ถ้าเราจับปลายเท้าไม่ได้เราจับตรงนี้เอามืออีกข้างมาช่วยเลยค่ะ
หน้าแข้ง
ตึงขาตึงค่ะขาตึงแล้วจับแค่นี้พอจับแค่นี้พอแล้วหายใจเข้าอีกทีค่ะยืดตัวหายใจออกดึงค่ะ อย่างนี้ หายใจหายใจก่อนเจสซี่หายใจหายใจโอเคหายใจลงหายใจออกปล่อยค่ะค่อยๆวางปล่อยขาลงค่ะปล่อยขาลง โอเค อีกข้างหนึ่งเนาะ
ค่ะ
อีกข้างหนึ่งค่ะถึงไหมไม่ถึงไม่เป็นไรไม่เอาถ้าเราไม่ถึงเราจับต้นขา จับหลังเข่า วางคอ
เรายังไม่ได้หมุนเลยหมุนก่อนข้างนี้
ข้างนี้หมุนยัง
ยัง
ยังจับ
จับหัวงอเข่าก่อนเนาะ
งอก่อนงอก่อน ค่ะแล้วก็หมุนปลายเท้า หมุนปลายเท้าค่ะคือเราต้องการรีแลกซ์เนาะ
หมุนเข้าหมุนออกค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็หมุนเสร็จแล้วก็หมุนเข่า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 ก่อนหมุนเข่า3รอบค่ะ
หมุนหัวเข่า
แล้วก็อีกข้างหนึ่งโอ้โหของเจฝนนี่ไปลึกเลยนะ <laughs> หน้าขาเปิดมาก โอเคจากนั้นแล้วก็ยืดเข่าตรงค่ะยืดขาตรง
ค่ะอาจจะจากงอก็ได้นะคะแล้วก็จับแล้วค่อยๆยืด
แค่นี้พอของเจสีแค่นี้พอพยายามอย่าเกร็ง ถ้าไม่ถึงมองเพดานตามองเพดานเราอย่าเกร็งนะโอเคค่ะหายใจเข้าหายใจออกนะคะโอเคเราจะเริ่มฉุดขาเข้าหาตัวผลักค่ะหายใจเข้าดึงขาเข้าหาตัวแล้วก็ยกลำตัวขึ้นยกคอขึ้นอึบ ดึงเจ๊ต้องออกแรงดึงดึงดึงโอเคหายใจออกปล่อยตัวลงค่ะวางขาลงค่ะพักนิดนึง
ค่ะ
ไหวไหมคะ
ไหวแต่ว่าทำไม่ค่อยเป็น
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรครั้งแรกครั้งแรกจริงๆเลยเนาะจากนั้นเราจะมาเป็น
ค่ะ
บิด อ๋อเราต้องยกขาไปด้านข้างด้วยเมื่อกี้เราเปิดด้านตรงนี้แล้วใช่ไหมเราต้องเปิดด้านข้างเนาะเอาขาไปข้างๆยกขาขึ้นและขาขวาขึ้นค่ะ
ยกขาเราไปด้านข้าง ยกขาขวาเหมือนเดิมค่ะ
แล้วก็จับไปที่ปลายส้นเท้าเหมือนเดิมปลายเท้าเหมือนเดิม
โอ้
ไม่ถึงไม่เป็นไรจับแค่ตรงนี้ค่ะโอเคเอาตัวลงค่ะเราจะเอาพลิกมาด้านนี้
ค่ะเอาแขน
แล้วก็มือซ้ายค่ะแขนซ้ายค่ะกางคว่ำลงค่ะกับพื้น
ในระดับเดียวกับหัวไหล่นะคะ
แขนหน้าตรงหน้ามองตรงค่ะ โอเคหายใจเข้าค่ะยืดอก ยืดตัวหายใจออกค่อยๆบิดวางขาลงไปข้างๆค่ะ
วางขาลงไปทางขวามือ
ค่อยๆอย่าเกร็งอย่าเกร็งเจ๋อย่าเกร็ง
แล้วหันหน้าฝั่งตรงข้ามค่ะหันหน้าไปทางซ้าย
หันหน้าไปทางมือซ้ายค่ะ
ค่ะ
หันหน้า
พยายามกดสะโพกทางซ้ายลงด้วยนะคะ
หายใจ3รอบลมหายใจเนาะ โอเค
หัวไหล่ทางด้านซ้ายให้กดติดพื้นสะโพกพยายามกดลง
หายใจเข้ายกกลับมาค่ะกลับมาที่เดิม ค่ะยกเจฝนยกกลับมาที่เดิมค่ะ แล้วก็ปล่อยลงค่ะสลับข้างค่ะ
โอเค
สลับข้าง ยกขึ้นก่อน พยายามโอเค จากนั้นก็คือหายใจเข้าหายใจออกทิ้งขาลงไปด้านข้างค่ะตาหันมาด้านฝั่งนี้หน้าห้า
เอาแขน
ค่อยๆ โอเค ค่อยๆ3รอบลมหายใจนะคะ คืออยู่ในโยคะเราต้องลืมตาแล้วก็หายใจตลอดเวลาอย่ากั้นลมหายใจนะคะโอเคค่ะหายใจเข้าทีนึงยกขาขึ้นมาค่ะหายใจเข้ายกขาขึ้นกลับมาที่เดิมหันหน้ากลับมาที่เดิมหายใจออกวางขาลงค่ะโอเค
หายใจจะงง
ต่อไปนะคะเราจะทำเป็น bridge pose นะคะ
บิดโพสค่ะ
ตั้งเข่าขึ้นมาทั้งสองข้างค่ะชันเข่าขึ้นมาเอาให้
เราชันเข่าขึ้น ให้ส้นเท้า
แล้วก็กลางเข่า
ค่ะ
เท่าสะโพกของเราค่ะส้นเท้าฝ่าเท้าเป็นเลข11อ่ะ
ฝ่าเท้าค่ะ แล้วพยายามให้ดึงส้นเท้าเข้ามาใกล้ตรงมือค่ะ
ยัง <laughs> ขยับไปขยับไป เจ๋พยายามขยับขาแล้วก็ขยับตัวให้มันแตะ
ขยับได้นะคะ แล้วให้มันแตะได้พยายามให้แตะค่ะ
ให้ปลายมือแตะปลายเท้าส้นเท้าได้นะคะ
ค่ะ
เข่าไม่กลางค่ะเข่าไม่กลางเข่าไม่กลางเข่าจะไม่กลางก็ต่อเมื่อเราทำขาไม่
เข่าไม่กางออกนะคะ ไม่กาง
ขาเป็นเลข11ตรงเนี้ย
ขาเป็นเลข11
นิ้วโป้งหันเข้าหากันพยายามโอเคนะ
ค่ะ
อย่าเกร็งนะอย่าเกร็งคอนะโอเคค่ะเริ่มต้นหายใจเข้าค่ะ
อ่าฮะ
หายใจออกเขมวพุงแล้วค่อยๆยกก้นขึ้นค่ะ ยกก้นขึ้นยกก้นยกก้นขึ้นหลังบนหลังกลางหลังล่าง นะคะจากนั้นถ้าใครทำได้ค่ะค่อยๆเอาไหล่ไต่ไหล่เข้าไปข้างหลังค่ะข้างล่างประสานมือค่ะประสานมือเป็นกำปั้นค่ะ
ค่ะ เอาหัวไหล่เข้าไปเข้าใต้ลำตัว
พยายามฉุดกำปั้นไปหาส้นเท้านะคะไอเนี้ยยังยกอยู่นะยังยกอยู่นะ
เอามือไปส้นเท้า
ถ้าเจไม่เอาเจเอาแค่แบไว้เฉยๆไม่ต้องดันไว้
ค่ะ
ขมวหายใจเข้ายืดตัวหายใจออกดันขึ้นมาอีกค่ะดันอกเข้าไปอีกค่ะ หายใจออกลดลงค่อยๆลดหลังบน หลังกลางหลังล่างแล้วก็ก้นเป็นอันดับสุดท้ายค่ะคลายไหล่ออกมาค่ะ โอเค
ท่านี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเพิ่มช่วงก้นสะโพกเราสามารถทำก่อนนอนก็ได้นะคะก็คือแบบนี้
ก็คือยกขึ้น
ยก เบลหรือเชอรี่
เมื่อกี้เบ้าเราจะเบ้าใช่
ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ค่ะแล้วเราจะ
ค่อยๆเบ้า
บริหารกล้ามก้นเราค่ะแบบนี้
ใช่ค่ะเราจะได้ก้นเนาะ
ค่ะ
ได้ก้นแล้วก็ได้กำลังตรงต้นขานี้
ใช่
ก้นเราใหญ่แล้วอ่ะ
ทั้งหมดเลย
ท่านี้เราสามารถทำ
ได้ทำได้มันจะก้นมันจะสวย
ใช่ก้นกระชับ
ก้นมันจะกระชับมันจะเป็นกลมเป็นก้อนๆทาง
ใช่ค่ะ ถ้าเราแบบอยากจะให้กระชับมากขึ้นก็จิกปลายเท้าขึ้นค่ะอย่างนี้
ยกส้นเท้าขึ้นแล้วก็ลิฟต์ขึ้นค่อยๆลิฟต์ลงนิดเดียวนิดเดียวนะโอเคค่ะ
อ่า ลิฟต์ขึ้น ใช่ ค่ะ
โอเค จากนั้นค่ะเราจะลุกขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลุกขึ้นมานั่งค่ะลุกขึ้นมานั่ง
อือ
เดี๋ยวเรา <laughs> โอเคหันหน้าหากล้องเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะ เอานะคะกาง ขาตรงนี้มาด้านข้างให้ขนานเลยนะคะขนานได้ขนานแล้วก็ขาซ้ายประกบต้นขาด้านใน
เราอย่างนี้แล้วกันเนาะ
โอเคนะคะกระดกปลายเท้านะคะถ้าเข่ามันล้มมาอย่างนี้หรือล้มมาอย่างนี้ไม่เอานะคะเราโกยตรงนี้
เอาจะเรียกให้หันอย่างนี้เหรออย่างนี้หรือว่าเอาข้าง
ปุ๊บ โกยโกย อย่างนี้ถูกแล้วค่ะทุกคนตั้งตรงแล้วได้
อ๋อไปด้านหน้าใช่ไหมไปด้านหน้าใช่ปะ
ใช่ด้านข้าง
โอเค
นะคะประกบเหมือนทีโพส
อ๋อโอเค
โอเค คราวนี้ก็เราจะทำอย่างนี้ใช่ไหมปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหม
อย่างนี้ต้องไปด้านข้างเจลี่
อ๋อด้านข้าง
อย่างนี้ต้องแหกข้างแต่อย่างนี้ถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้
ต้องแหกข้างนี่ไง เอางี้เอาง่ายก่อนเจ็ดสีไม่ได้นะเอาง่ายก่อนขอโทษค่ะ
ค่ะ
เจฝนเอากลับข้างหน้าข้างหน้าแล้วเฉียงมานิดนึงเฉียงไปทางปลายแมทนิดนึงเจสีหันหน้าด้านนู้นเลยค่ะ โอเค
ค่ะ
แล้วก็ขยับไปนู่น
เราอย่างนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยอ้าไปด้านข้างแล้วกันเนาะ
โอเคนะคะโอเคจากนั้นหายใจเข้ายกตัวขึ้นค่ะยกแขนขึ้นหายใจออกบิดตัวไปทางขวาหาขาขวาค่ะแล้วก็โน้มตัวลงไปจับปลายเท้า โอเคถึงแค่ไหนแค่นั้นพยายามกระดกนะคะเพราะว่าเราต้องการให้ active ที่ต้นตรงนี้นะคะหายใจเข้ายืดตัวค่ะหายใจออกพับตัวลงไปจากข้อต่อสะโพกค่ะโอเคค้างค่ะ
ค่ะพยายามผลัก
กลางเข่ากลางข้อศอกกลางข้อศอก
เท้าใช่ไหม กลางข้อศอกเสร็จแล้วก็ตั้งฝ่าเท้าขึ้นตั้งฉากดัน
แล้วก็ ดัน เอาขาดันมือไว้เอาขาดันมืออย่างเงี้ยขาดันมือเจ๊แค่นั้นพอเจ๊แค่นั้นพอ
ค่ะ เพื่อที่จะทำให้ตรงนี้ ติดพื้นค่ะ
ถ้าไม่ได้เราแค่นี้เราอยากก้มหน้าคือเราพยายามที่จะมองไปที่ปลายเท้าเราถ้าการที่เรามองปลายเท้าเราเนี่ยหลังเราจะตรงเห็นไหมคะเนี่ยหลังเจ๊ฝนเขาก็จะตรงเลย <laughs> เนี่ยหลังจะตรงเลยเห็นไหมคะโอเคหายใจเข้ายกตัวขึ้นค่ะ แล้วก็วาดแขนขึ้นบนค่ะหายใจออกวางมือลงข้างลำตัวค่ะ โอเคคราวนี้เปลี่ยนมาอีกข้างหนึ่งค่ะ
ค่ะ
อ่ะยืดขาซ้ายไปทั้งมุมเสื่อค่ะเอาแค่มุมเสื่อพอ นะคะมุมเสื่อพอกระดก active ค่ะ active ขาซ้ายค่ะกระดกขึ้น นะคะโอเค หายใจเข้าค่ะยกแขนขึ้น หายใจออกหมุนตัวไปทางขาซ้ายแล้วลงไปจับฝ่าเท้าจับเท่าที่ได้เท่าที่ถึงนะคะจับตรงนี้ได้ ตั้ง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 โอเคค่ะหายใจเข้ายืดตัวยืดแขน หายใจออกกดลงไปจากข้อต่อสะโพกค่ะแล้วก็กางข้อศอกนะคะมือดันเท้าดันต้านกันนะคะแล้วก็พยายามที่จะเอาตาเนี่ยมองไปที่ปลายเท้าเพราะว่าเราต้องการหลังให้มันตรงแล้วก็เอาหน้าท้องค่ะแนบหน้าขา ต้นขาของเรานะคะกางแล้วก็ดึงอย่างเงี้ยค่ะ หายใจค่ะ โอเคหายใจเข้ายกมือขึ้นค่ะ ยกแขนขึ้นหายใจออกวางมือข้างลำตัวค่ะ ยืดไหมยืดไหม ต่อไปเป็น
เสร็จแล้วไปแบบนั้นเลยที่เชอรี่ให้ทำด้านข้างกว้าง
อ๋อโอเคคราวนี้เราเปิดขาแล้วนะเราจะเปิดข้างแล้วเมื่อกี้เปิดหน้าเราเปิดข้างอ่ะเมื่อกี้ทางนี้ข้างขวาก่อนเอาข้างอะไร
ค่ะ ขวาก่อนก็ได้ค่ะ
ข้างขวาก่อนข้างขวาก่อนขนานไปเมื่อกี้ มันจะคล้ายๆเมื่อกี้นะเจ๋ต้องเอาขาขยับไปข้างหลังอีกนิดนึงค่ะ โอเคประกบโอเคหันหน้าตรงค่ะหันตัวตรง
เท้าต้องตั้งไว้นะคะ
เท้า active ตลอดเวลานะเราก็จะได้ตรงเนี้ยหลังตรงเนี้ยเราจะติดพยายามกดติดพื้นได้กดติดพื้นไปเลยนะ
กดข้อพับตรงหัวเข่าพยายามให้ติด
โอเคค่ะ
ค่ะ
เราจะหายใจเข้าหายใจเข้าค่ะวาดแขนข้างหน้า หายใจออกค่อยๆค่อยๆนะค่อยๆตึ๊กตึ๊กตึ๊กเอียงมาหาขาขวาตึ๊ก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 จับได้ก็จับเนี่ยบิดบิดไปจับ
มือขวาจับฝ่าเท้า
มือซ้าย
ถูกค่ะมือซ้ายถ้าลงได้ก็ลงไปอย่างเก๋ถ้าลงไม่ได้จับ ต้นคอ ต้องหลังหัวค่ะหลังศีรษะแล้วก็เปิดไหล่ขึ้นค่ะเปิดไหล่ขึ้น โอเคเจอผล พยายามกดก้นซ้ายลงนะคะพยายามกดก้นซ้ายลง
ค่ะ ลำตัวด้านซ้ายจะยืด
หายใจ ใช่ตรงนี้จะยืด
ท่านี้จะหายใจยากแต่ให้พยายามหายใจค่ะ
เนี่ยจะยืดเห็นไหมเนี่ย
มันจะกระตุ้นภูมิคุ้มกัน
ยืดหมด ใช่ หายใจนะคะโอเคหายใจเข้ายกตัวยกแขนขึ้นค่ะ ยกตัวยกแขนขึ้นหายใจออกวางมือลงค่ะ
แล้ววันหลังเราจะได้แล้วเนี่ย
ได้อุ้ยเหงื่อ
ได้ค่ะ
แข็งมาก
หยด อ่ะเปลี่ยนข้างเลยค่ะ
ถ้าเราทำทุกวันมันจะยืดเอง
มันจะยืด
เพราะว่าร่างกายเรามหัศจรรย์
มันจะจำได้นะกล้ามเนื้อมันจะจำได้
ใช่ ใช่
โอเคหันตัวหากล้องก่อนค่ะโอเคหายใจเข้าค่ะวาดแขนขึ้น หายใจออกค่ะค่อยๆเอ็นตัวไปข้างๆหาเท้าค่ะ จับได้จับค่ะเอาตะแคงมืออย่างนี้นะคะจับนะคะถ้าใครไปไม่ถึง เราจับหลังตรงนี้
หลังศีรษะ
หลังศีรษะแล้วก็พยายามเปิดไหล่ขึ้น นะคะ หายใจค่ะ ถ้าได้เราก็หายใจเข้ายืดตัวหายใจออกเอามือเอื้อมไปจับปลายเท้าค่ะบิด บิดขึ้นแล้วก็พยายามกดสะโพกขวาลง นะคะหายใจตามองไปทางท้องแขนนะคะ โอเคหายใจเข้าค่ะยกตัวยกแขนขึ้น หายใจออกวางมือลงค่ะ นะ เยอะละทีนี้เราจะไป ท่าอะไร butterfly
Butterfly ค่ะ
butterfly อ่ะเอาเท้าประกบค่ะ โอ้โหอันนี้ยืดหยุ่นมากเลยโอ้โหอันนี้ยืดจังเลย
ดึง
เออ
อันนี้ยืดจังเลย
เออทำไมได้อย่างนี้เออ
เห็นไหมคะ อันนี้ได้ก็คือ
นี่แสดงว่าเป็นท่าของเจ๋
เป็นท่าของเขา <laughs> เอามือประสานกันที่
ค่ะใต้
ใต้ฝ่าเท้านะคะ
ฝ่าเท้าค่ะ
แล้วก็กระดกกระดกกระดกอย่างเงี้ยค่ะพับขึ้นพับลงเพื่อคลาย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 
กระตุ้นก่อน
เสร็จแล้วก็อยู่กับที่ค่ะคือลักษณะเท้าเนี่ยมันก็เหมือนเราเปิดหนังสืออ่านนะคะเหมือนเราเปิดหนังสืออ่านนะคะเสร็จแล้วก็หายใจเข้ายืดตัวค่ะ หายใจออกพับจากข้อต่อสะโพกเสนอหน้าไปข้างหน้าก่อนพยายามให้หลังตรงที่สุดก่อนนะคะอย่าให้หลังโค้งนะ ได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ แล้วก็หายใจค่ะ3รอบลมหายใจนะคะ รอบสุดท้ายค่ะ ยกตัวขึ้นหายใจเข้ายกตัวขึ้น โอเค
เดี๋ยวเราจะทำอีก
ท่าต่อไปก็เป็น butterfly เหมือนกันที่เราจะโค้ง
ใช่ แต่เราจะโค้งโก่งกับโก่งสะบักเปิดสะบักด้านหลังค่ะ
เราจะโก่งสะบักเพื่อจะเปิดสะบักหลังนะคะท่าเหมือนเดิมค่ะโอเค หายใจเข้าค่ะ ยืดตัวขึ้นหายใจออกพับลงไปแล้วเราก็พยายามจะเอาเนี่ยค่ะหน้าผากไปแตะที่
ไปแตะนิ้วโป้งค่ะ
แตะนิ้วโป้งเท้า
หัวจะกางกระหม่อมวางไว้บนพื้น
เห็นไหมนี่เป็นท่าของเขาจริงๆจะบอกว่าดิฉันตะคริวกินค่ะ โอเคหายใจนะคะโอ้ my god เพื่อนเก๋ต่อเลยค่ะ
อืม มันจะหมดแล้วไม่ใช่เหรอเราต่ออีกนะ
หายใจเข้าเลยค่ะ
หายใจเข้ายืดตัวขึ้นค่ะค่อยๆยืดตัวขึ้นลืมตาด้วยนะคะ
เจสีเอาตัวขึ้นแล้วค่ะหายใจเข้า <laughs> เป็นท่าของเขาเลยอยู่สบายเลยนะคะ
แล้วเราก็รวบเข่า
โอเคประกบเข่าค่ะจับเข่า
แล้วก็เอามือกอดเข่าไว้นะคะ
กอดเข่าเข้าหาอกค่ะ
แล้วก็เปิดสะบักค่ะ
ก้ม เนี่ยก้มโค้
โค้งตัวลง เอาหน้าผากแตะกับหัวเข่า
งตัวไป ใช่เหนื่อยเลย
หายใจแรงๆได้เลยท่านี้
หายใจนะคะหายใจ โอเคแล้วก็ คลายค่ะ พัก จบ
<laughs> จบค่ะ
เป็นไงบ้าง
จบละอันนี้สั้นๆ
จบแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวตอนเราจะสั้นๆเดี๋ยวเราจะไปอีกเทปหนึ่งเราจะโฟต่อนะคะเป็นไงบ้างคะ อันนี้เรา
ไม่ได้มันแข็ง
ไม่เป็นไร
มันแข็งอยู่เลย
เจสี
ข้างนี้ไม่ได้เลย
ที่ไหนนะวันนี้เราสัญจรมาที่ไหนนะ
อันนี้เราสัญจรมาที่ B2S นะคะตัว P แล้วก็เลข2แล้วก็
บริษัท P2S ค่ะ
S ค่ะ
B2S
เป็นบริษัทที่ทำป้ายโฆษณาต่างๆนะคะทั้งไฟด้วยนะคะ
ค่ะ
ส่วนเจฝนจะเป็นชานะคะยี่ห้อเทพพนมเดี๋ยวเชอรี่จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองมากค่ะขอบคุณค่
เทพนม ขอบคุณค
สวัสดีค่ะสวัสดี่
ะ
ะ
ค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย